เคค่ะ แต่ก่อนที่แอดมินจะไปอ่านคำสัมภาษณ์ของอาจารย์ปรีดี พนมยงค์ให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะคะ ขอฝากถึงฝ่ายที่เรียกตัวเองว่าเป็นฝ่ายธรรมะนะคะ ในขณะที่พวกคุณทำการปฏิวัติเนี่ย คุณได้จับเอาพระญาติพระวงศ์จับเอาเชื้อพระวงศ์ไปเป็นตัวประกัน แล้วบีบบังคับให้ในหลวงรัชกาลที่ 7นี่ ต้องยอมแพ้ เพราะไม่อยากให้มีการนองเลือดนองเนื้อกันขึ้น ไม่อยากให้เกิดการสูญเสีย ไม่อยากให้ประชาชนต้องมาสูญเสียไปด้วย พระองค์ยอมเสด็จกลับพระนคร แล้วก็ได้ทำการตกลงปรับความเข้าใจกับคณะราษฎรค่ะ ในขณะที่พวกคุณทำการปฏิวัตินั้น พวกคุณได้วางแผน หลอกลวงเอาทหารชั้นผู้น้อย ไปรวมตัวกันที่ลานพระบรมรูปทรงม้า หลังจากนั้น พวกคุณก็เหมารวมว่าทหาร เห็นพ้องต้องการไปด้วยกับพวกคุณ ต่อมาคุณได้ออกประกาศของคณะราษฎรฉบับที่ 1ด้วยการใส่ร้ายป้ายสี สร้างความเสื่อมเสียให้ในหลวงรัชกาลที่ 7 พร้อมกันนั้น ก็ได้บอกให้ประชาชนแกมบังคับค่ะสั่งแกมบังคับว่าให้อยู่ในความสงบ ถึงแม้ไม่ได้เข้าร่วมทำการปฏิวัติในครั้งนี้ ก็ขอให้ประชาชนอยู่ในความสงบทำมาหากินไป พูดง่ายๆก็คืออย่ามายุ่ง พวกเราทำการยึดอำนาจสำเร็จแล้วนะคะ พวกคุณจะกล้าเรียกตัวเองว่าเป็นฝ่ายธรรมะค่ะ หลังจากนั้นก็ได้มีการขอเข้าเฝ้าทำพิธีขอขมา ขอพระราชทานอภัยโทษจากในหลวงรัชกาลที่ 7 ซึ่งในหลวงรัชกาลที่ 7 ก็ได้พระราชทานอภัยโทษให้นะคะ นี่หรือคือฝ่ายธรรมะค่ะ เริ่มต้นพวกคุณก็แหกตาประชาชนแล้วค่ะ หลอกลวง พอหลังจากนั้นไหนบอกจะให้สิทธิประชาชนในการเลือกตั้ง เลือกตั้งครั้งแรกก็เป็นการเลือกตั้งทางโดยอ้อม ซึ่งตรงนี้ในหลวงรัชกาลที่ 7 ท่านก็ทรงปรึกษากับอภิรัฐมนตรีมาแล้ว เห็นว่าประชาชนยังไม่พร้อม แต่พวกคุณก็รอไม่ได้ พอทำสำเร็จ คุณก็ทำเหมือนเดิม ก็ทำเหมือนกับที่ในหลวงรัชกาลที่ 7ทรงเห็นแล้วทรงปรึกษาแล้วเห็นด้วยกับอภิรัฐมนตรี ว่าประชาชนยังไม่มีความรู้ พอหลังจากนั้น คุณก็จะร่างรัฐธรรมนูญให้มีบทเฉพาะกาลขึ้นมา เพื่อที่จะยึดอำนาจเอาไว้อีก10 ปี โดยให้เหตุผลว่าประชาชนจะต้องเรียนหนังสือก่อน ให้มีความรู้ก่อน ไหนล่ะสิทธิ ที่จะมีสิทธิ์เลือกตั้งอ่ะ สุดท้ายก็ยังไม่ได้ แล้วครึ่งหนึ่งอ่ะสสประเภทที่2ก็เลือกมาจากพวกคุณเอง หลอกลวงค่ะ หยุดเถอะวาทกรรมที่บอกว่าอำนาจสูงสุดอยู่ที่ราษฎรน่ะ ในที่สุดก็ยังอยู่ในมือของนักการเมืองนะคะ ขายฝันค่ะ ขายฝัน จนถึงทุกวันนี้แหละค่ะ นะคะ